สวัสดีครับ วันนี้มานั่งทำงานกัน ให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ยังคงเขียนสตอรี่บอร์ดเหมือนเดิม สตอรี่บอร์ด สเก็ต การสเก็ตบทเล่าเรื่องอะไรหรือว่าเรียกว่า name ก็ได้ในภาษา ที่นักเขียนมังงะเขาใช้กัน วันนี้ในสองหน้าของผมเนี่ยหน้าซ้ายหน้าขวา ของเรื่องราวก็จะแบ่งเป็น3ช่องกันนั่นเองนะครับ ผมกำลังเขียนฉาก ภายในบ้าน หลังหนึ่งนะครับ เป็นคุ้ม ของเจ้านายทางเหนือ เป็นบ้านเก่า มีคนสำคัญนั่งอยู่บนตั่ง ขาก็จะเป็นขาโต๊ะที่เป็น อะไรมีเหมือนกับ ตั่งแบบไทยขาก็จะมีขาลักษณะที่ งองุ้ม เป็นดีไซน์โบราณ มีคนนั่งอยู่บนตั่งสูงพร้อมด้วยมีคนนั่งพับเพียบอยู่ด้านข้าง รอบๆนะครับ ผมจะเขียนหยาบๆเห็น ลักษณะท่าทางที่พอรู้สึกได้ว่าเขานั่งพับเพียบอยู่ วาดโครงสร้าง ของ ตัวผนังด้านซ้ายด้านขวานิดหนึ่ง เส้น บนพื้นเส้นเสื่อที่ปูนพื้น ช่วยให้เกิด perspective มีระยะใกล้ๆขึ้นทันทีเวลาเราขีดเส้น ตรงพื้นเส้นของเสื่อ โอเค เริ่มต้นภาพนี้ไปได้ดีอยู่ ไม่ต้องใช้เวลามาก ต้นไม้ พอเขียนครบถ้วนแล้วก็ แค่สเก็ตหยาบๆก็ดู สวยงามอีกแบบนึง ให้น้ำหนักนิดหน่อยบางทีไม่จำเป็นต้องการให้น้ำหนักก็ได้ แต่เวลาสเก็ตมันก็เพลินบางทีเราก็อยากจะ ลองเทสน้ำหนักดูซิถ้าเราใส่น้ำหนักเข้มลงไปในภาพนี้จะเป็นยังไง เขียนภาพ ส่วนใหญ่นี่ ผมก็มักจะ ใช้ตัวละครเป็นตัวกำหนดมุมภาพก่อน ใช้ตัวคนนี่แหละ ความจริงก็ไม่ได้ยึด เป็นหลักตายตัวนะว่าเราเขียนฉากก่อนมาเขียนคนที่หลัง หรือเขียนคนก่อนเขียนฉากที่หลังเนี่ยไม่ค่อยได้กำหนดชัดเจนขนาดนั้น แล้วแต่ ว่าเราเจอ มุมภาพที่มัน คนจำนวนมากการยืนที่มัน ฟิกมากๆนะครับ หรือการนั่งบนเก้าอี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันต้องควบคุมให้ก้น ประทับบนเก้าอี้ เหมือนจริงหน่อยมันก็ต้องเขียน บางทีก็ต้องเขียนนั่นก่อนเขียน เก้าอี้ก่อน แต่ในท่ายืนหรือท่าอื่นๆที่ดูแล้วมัน ไม่ต้องแปะลงบนวัตถุ บางอย่างที่มันค่อนข้างจะแน่นอนเราก็สามารถเขียนฟรีๆได้เลยเริ่มต้นจากคนได้เลย เราก็ลาก ได้เลยลากให้ขาไปหย่อนอยู่ ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ให้ความรู้สึกว่า ภาพมันสมบูรณ์ได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นภาพ ออกเป็นภาพสนามบินครับ ภาพใน อาคาร ต้อนรับ ของสนามบิน ภาพสุดท้ายเป็นภาพมุมกว้าง คือเป็นภาพจบตอนสังเกตว่าภาพจบตอนของผมเนี่ย ก็จะ มักจะใช้ภาพที่ ใหญ่หน่อยหรือว่า เป็นภาพ เต็มหน้าไปเลย เพื่อให้ซีนนั้นจบ ดูแล้วมีความพิเศษเนี่ยจบอย่างสง่างาม ตอนนี้ผมเขียนบุคคลกำลังก้าวขึ้น เครื่องบินส่วนตัว บันไดประตูที่ เลื่อนทอดลงมา บริเวณพื้นข้างล่าง พวกนี้ต้องมีตัวอย่างหน่อยว่าเราไม่คุ้นเคยมากนัก บันไดเครื่องบินอะไรเงี้ยมันจะต้องมีแบบ ให้เราดูนิดนึงต้องหาแบบนึงว่า เครื่องบินเนี่ย บันได โครงสร้างบันได เขาดีไซน์ไว้แบบไหน ให้ความรู้สึก ว่าเป็นช่อง ประตูอยู่ด้านบน โค้งไปตามลำตัวของ ลำเขาเรียกอะไร ของเครื่องบินฮะเครื่องบิน ลำมันจะมีความโค้งภายนอก ประตูที่ เปิดอ้าลงมาจะเห็น โครงของประตูที่มีความโค้งในมุมมองที่เราก็ยืนมองอยู่ด้านล่าง ภาพนี้ก็ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากเหมือนเดิม ลักษณะเครื่องบินเราต้องหาแบบ มาดูหน่อย ช่วงมุมมองที่เห็นอยู่จำเป็นต้อง เห็นของจริงนะจะได้เห็นว่า หางเครื่องบินมันทิศทางไปทางไหน ปีกเครื่องบินอยู่ตำแหน่งไหน มันจะได้ แม่นยำ แบบเป๊ะๆซะหน่อย โอเครู้สึกเห็นโครงคร่าว พอสมควรแล้วล่ะ แรงเงาพื้นซะหน่อย นี่คือฉากจบขึ้นเครื่องบินแล้วก็บินจากไป การร่างภาพอย่างเงี้ย ผมทำสังเกตผมทำสองวิธีที่พูดไปแล้วก็คือว่าหนึ่ง อาจจะเขียนสิ่งก่อสร้างก่อน บางครั้ง สิ่งก่อสร้างเพื่อจะกำหนด การวางตัวละครบนสิ่งก่อสร้างนั้น มันจะต้องฟิกมากก็ต้องจำเป็น อีกอันก็คือร่างตัวละครก่อนเลย โอเคสวยงามละแค่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันครับ